ไป,ไปรอบนี้ดนะ่านสุดท้ายของจริงแล้วรอบที่แล้วเราคิดว่ามันจะจบไงเห็นในวอลุ่มมันดูดังไปแต่พอเอาไปตัดจริงเสียงเสียงเบากว่าเสียงเกมตลอดเลยไปทีมเซตงชิโ 試合開始だ試合開始ださあ緊張のキックオフです今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうかเริ่มได้さくまけさでお送りしますจำไม่ได้เราพารล่าสุดเราเราเล่นอะไรไป,ไปจำไม่ได้เราพารล่าสุดเราพาาัฒ<ป>นาปนไ,ไปถึงไหนแต่ว่าหลังจบพาร์นั้นเราก็ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่ได้เล่นหลังไมเลย อ๋อเหมือนกับว่ามันได้ท่าอุ้ยโอ้ย,อยขอก่อนขอก่อนได้ไหมล่ะมีเวลาพัานอะเราต้องจริงจังหน่อยเฮ้ยเฮ้ยขอขอขอทีมหน่อยขอทีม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 เกือบไม่ทนันเกือบไม่ทัน ิท่านี่ยท่าประสานริวหลุดเข้าไปแล้วเรียบร้อยประตูแรกไปแล้วเรียบร้อยเนีย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอกเฮ้ยอีกเดียวอีกคือเลยดีว่ากระแพงมึงจีนเอ้ยเราเปลี่ยนเป็นกระแพงแอตแลนตินแล้วลืมอะไรลืมอะกระแพงแอตแลนติสว่าเราเป็นกระแพงมึงจีนแค่พาร์ทสองพาร์ทแรกเองมั้งทำไมยังจำยยังลืมอีกอะ ไม่มีพลังงั้นก็ส่งไปเฮ้ยอีกแล้วอก่อขออนมาเลยดีอ่วโรมาจะได้แล้ว มาเลยตอกประตูที่สองก่อนแล้วนะเดรวเวอ<า>ร์ชั่นทู จะได้แล้วจะได้แล้วขอก่อนขอรับเป็นแล้วนะอุ้ยอุ้ยเอายิงตรงนี้แหละเออไม่ไม่เข้าหรอกแต่ยิงไปก่อนมันไม่ไหวแล้วสวนกล้อง าละมันไกลเกินไม่น่าได้หรอกอุ้ยเพราะไม่เพราะถ้าเพราะถ้าส่งไปยังไงมันก็แค่มารควินไม่ไม่ได้อยู่ละเล่นเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อนอุ้ยอุ๊ย อย่าเข้าอย่าเข้าอู้เข้ากันทำไมล่ะเตะยอง

อะไรย่างไงให้ชิซูกิมันได้ทำงานหน่อยอุ้ยสลัดต้านแผ่นแปะเหรอใช่ว่าสีม่วงม,มันต้องเป็นสลัดต้านแผ่นแปะปะนี่ให้ชิซูกิมันได้มีหน้าที่บ้างเหงาเลย แมทนี้ยืนเหงาเลยมาสีอิมาสิยอ,อเล่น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 กับมันไปหน่อยทำไมถึงนะเน่าจังล่ะเฮ้ยทำไมมึงถึงนานจังล่ะ ่วงหน่อยทวงหน่อยพักครึ่งแรกเนี่ยมันก็รีชารนะ์จแล้วิปัสฮามนี่เป่าดีวะเป่าสักทีดีวะเออกว่าจะเป่าได้

แลาเริ่มได้ยิง ouais. ก <Car> ันบ uh ้างละจัมปิ้งจักไม่ใช่นี่ใช่ปะไม่รู้อุ้ยอุ้ยโถ่อย มันเริ่มหนักมันเริ่มหนึบแล้วเริ่มหนึบแล้วอุ้ย,ยสองไปมาลกที่สามแรงซะลอ็อ

xin mời anh hỏi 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 ต้องเผื่อๆไว้บ้างคืเอเราไม่เราจะไม่อ่อนให้มันทั้งสิ้นอุ้ยอี่เหลยงโหดมากโอ้มึงไม่วิ่งกันมาแล้ววะเออ

กวาดเลยกวาดเลยขอบคุณอ้ลับคีย์บอร์ดกูเนาะสงวิ่งมาสิ มาสิมา,า,มาส,สิทีนี้กองหน้าเราสี่ตัวก็มีคะแนนมีแต้มกันทุกตัวแล้วทะลุไปอีกหนึ่ง ในการ์ตูนไม่ไม่ไม่มีทางได้เห็นไอช็อตมาเกิเฮึขอละ Atlantis a t a n i ่าเนะอุ้ย ลองไม่ลองเลยวิสองเหมือนกันไหมมันก็ไม่ได้ไกลมากนะไม่ไม่ได้ไกลมากลองดูลองดูงดยังไงคะแนนเราก็ชนะอยู่แล้วเออนี่นไม่ได้ยังไงยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วมันจะมาตามเอามันจะพย,ยัดเอาสี่ห้าลูกสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้หรอก เนี่ยอีกหรืออะไรห้านาทีกว่าเนี่ยเฮ้ยจะเย็นเอยหนูขอก่อนโอ้หมดแล้ว ขอก่อนเราถ่วงไว้ถ่วงไว้ละเรากดให้โอวยร้อนมันยิงไงแต่ไอ้ที่คีย์บอร์ดกูอยู่ดีก็กดไม่ติดเฉยเลยอือสก,กัดสก,กัดนีหด่หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วไอ้น้องเอาแล้วโอวยร้อนมึนวงวิ่งหนีบอลทำไม มึงจะมาเอาตอนสุดท้ายเหรอมึงไม่ได้เตะอันนี้มึงไม่ได้เตะเอาหมดละพลังหมดไม่เป็นไร,นรนชิสเกตทีพีมันน้อยมากเลย

ว้าวมีการพัฒนาขึ้นโอเคเย่เ yeah. ย่เยเย้ยอุ้ยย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 อเ,อเยอยอย,อ,อยยยยียยอยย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 ย้ยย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 ย เหลือตั้งสองทีมาโหอะไรอะยาวๆอันนี้เหรอเนี่ยนะมาอุ้ยอย่างรถกูถนัดเลย อันนี้รับของป่ะอุ้ยเมเจอร์คนสุดท้ายใช่ป่ะได้ใครมาแล้วบ้างได้เอาอีกับได้มาแล้วใช่ป่ะเฮ้ยเอาอีมันเอาอีมันของโกดีป่ะเฮ้ยใช่ไหมใช่แหละเอาอีของโกไงพัฒนา้าพัฒน้าเรามาอัดสองทีมสุดท้ายเลยดีไหมเออ เคพันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าพันหน้าเราจะมาอัดสองทีมเลยดีไหมไโอเคทุกคนเรายังไม่จบ <c oughs> แมปนี้กูพูดมาสองพันแล้วมันมันจะจบมันไม่จบสักทีคิดว่าน่าจะต้องอต่อยสักสองพันมันน่าจะจบเออโอเคไม่ได้กะจะยืดนไม่ได้ไม่ได้กจะกจะยืดขนาดน,นี้เนี่ยไอไอแมปนี้เนี่ยได้ไหม ไอที่แคทพาร์ตกันไอรอบกันก่อนอะไม่เห็นว่ามันจะนานขนาดน,นี้เลยโอเคโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในรูปกา you